สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรหรือกัมพูชา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าโอ้โหมีหลายเรื่องแล้วดูแล้วไม่จบง่ายๆนะครับ คือทางฝั่งโซเชียลเขมรเนี่ยมีอาการลุกฮือ แล้วก็พยายามบิดเบือนข้อมูลอะไรต่างๆ นานา แล้วก็ไม่ใช่บิดเบือนข้อมูลธรรมดานะครับ ยังพยายามแบบว่า ทำอะไรต่างๆ ที่เป็นความเคลื่อนไหวเพื่อที่จะให้ทางฝั่งของคนเขมรเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นข้อมูลที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยายามใส่ชุดไทยให้รู้ว่าชุดไทยเป็นของตัวเอง หรือการทำหนังสือหรือการทำละครโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ความเคลื่อนไหวเยอะมากหรือแม้กระทั่งอย่างกุนขแมร์เนี่ยก็ยังพยายามจัดการแข่งขันให้มันดูเป็นกิจลักษณะเลย แล้วก็อ้างว่ากุนขแมร์เนี่ยเป็นต้นฉบับมวยไทยเป็น original อะไรประมาณนี้เป็นต้นกำเนิด มันก็มีหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบตอนนี้ว่าชาวต่างชาติก็มีการทำคลิปอะไรต่างๆ ที่เป็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมร ซึ่งพูดง่ายๆว่าตอนนี้เขมรนี่ได้อายไปทั่วโลกเลยทีเดียว เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเอาเรื่องที่คนไทยเคยทำก่อนหน้านี้เอามาเรียบเรียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลมชุดไทยของเขมรนะครับที่มีความพยายามมากๆ แล้วก็เรื่องที่ บอกว่ายูเนสโกเนี่ยอาจจะยกเลิกการเป็นมรดกโลกของนครวัด ซึ่งอันนี้คือมันยังไม่จริงนะครับ เพียงแต่ว่าก็มีการพูดกัน <laughs> แต่ว่าชาวต่างชาติก็เอามาขยายความเพราะว่าเขาเนี่ยชอบสลักกำแพงเพิ่มเหลือเกิน เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆ แล้วก็อย่างเรื่องหนังสือเล่มนี้นะครับที่มีการบิดเบือนอย่างมากเลย โดยเขาก็อ้างว่าเขาสูญเสียดินแดนทางทิศตะวันตก นั่นก็คือสูญเสียประเทศไทย ไม่รู้สูญเสียอะไรหรือให้ใครนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าพูดถึงการเป็นประเทศหรือการเป็นอาณาจักรทางฝั่งไทยเนี่ยมีมานานก่อนนะครับ แล้วทางกัมพูชาเนี่ยหรือเขมรก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของไทยด้วย โดยคนแต่งก็ตามชื่อข้างล่างนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าเขมรสูญเสียดินแดนทางทิศตะวันตกงงเลยนะครับแหมเหมือนเขาเป็นเจ้าอาณาจักรซะอย่างนั้นเหมือนกับว่าเขาเคยครอบครองหรือเราเป็นเมืองขึ้นทั้งที่ในทางประวัติศาสตร์ที่มีการระบุไว้ชัดเจนเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเหมือนอาณานิคมของเราเคยเป็นของเรามาก่อนด้วยซ้ำ ในหนังสือเล่มนี้ก็น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดแปลออกมานะครับเขาก็บอกว่าชาวกัมพูชาเป็นชนชาติโบราณที่อาศัยอยู่ในดินแดนโสวรรณภูมิก็คือสุวรรณภูมิตั้งแต่กว่า 70,000 ปีก่อนคริสตกาลตามการขุดค้นทางโบราณคดีที่บริเวณก่อนประวัติศาสตร์ถ้ำซาเปียน และผลการขุดค้นยืนยันว่าชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ในดินแดนของบรรพบุรุษมาเป็นเวลากว่า 70,000 ปีก่อนคริสตกาลวัฒนธรรมประเพณีและประเพณีของพวกเขาไม่ได้ถูกคัดลอกจากกลุ่มชาติพันธุ์ใดๆมีเพียงอิทธิพลบางส่วนที่บรรพบุรุษขอมรับเอามาเท่านั้นเพื่อเป็นของของตนเองเช่นศาสนาฮินดูหรือบาลีสันสกฤตเป็นของเขมร ไม่เหมือนศาสนาฮินดูหรือบาลีสันสกฤตในอินเดียหรือศรีลังกา ดินแดนเขมรงงมากนะครับ ระหว่างอินเดียและจีนและน่านน้ำที่อยู่ติดกับทะเลจีนใต้ตามร่องรอยและบันทึกข้างต้น ชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ในดินแดนบรรพบุรุษเป็นเวลาอย่างน้อย1ล้านปีก่อนคริสตกาลโอ้โหงงเลยทีเดียว จากการขุดค้นยังพบว่าชาวเขมรมีวัฒนธรรมของตัวเองเมื่อ 11,000 ปีก่อน ซึ่งในสมัยนั้นจัดได้ว่าเป็นวัฒนธรรมฮาบินอะไรก็ไม่ทราบนะครับ เขาบอกว่าเขามีบาลีสันสกฤตเป็นของตัวเองด้วย แต่ว่าให้ดูเครดิตข้างล่างนะครับ ปริญญาเอกกัมพูชา ในภาษาบาลีจากศรีลังกาเอาแล้วไปเรียนบาลีที่ศรีลังกาทำไมก็ไม่ทราบ มันก็มีความย้อนแย้งในเนื้อหานะครับว่า 70,000 ปีเนี่ยมนุษย์เพิ่งวิวัฒนาการเป็นโฮโมซาเปียน แล้วนี่อะไรนะครับโหมีพูดเป็นล้านปีด้วย มันก็ยิ่งขัดแย้งกันไปใหญ่ คือแน่นอนนะครับว่าการเคลมโดยการพูดปากเปล่าหรือการเขียนโดยไม่มีอะไรอ้างอิงมาเลยมันทำกันได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องจริง หนังสือนี้ก็เขียนเหมือนเขียนลอยๆนะครับ คุณอยากจะเขียนโม้หรือเขียนอะไรก็ได้จริงๆแล้ว พูดง่ายๆว่าไอ้เขมรเสียดินแดนทางทิศตะวันตกเนี่ยเหมือนเป็นนิยายหรือนิทานนั่นเองไม่ได้มีหลักฐานหรืออะไรเลย แล้วก็แน่นอนนะครับว่า ถ้าถามหาหลักฐานเขาคงหาให้ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็อ้างลอยๆ ถ้ามีศิลาจารึกหรืออะไรเนี่ยก็ว่ากันไป แต่ว่าอย่างที่ทราบนะครับว่าถึงแม้จะมีมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องจริง อย่างนครวัดนี่เขาก็ยังแกะสลักกันมาใหม่เลย พวกภาพบนกำแพงอะไรก็ระวังนะครับยูเนสโกอาจจะเรียกว่าอาจจะยกเลิกการเป็นมรดกโลกก็ได้ นี่ก็เป็น เนื้อความ ที่เป็นภาษาเขมรของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าให้ช่วยแปลออกมาก็จะประมาณนี้ก็เรียกว่าโม้ได้โลกกันเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ